ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นและคาดไม่ถึงจากค่าย Ford นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Ford Mustang Pickup ใช่ครับ Ford ได้นำจิตวิญญาณของรถกล้ามเนื้ออเมริกัน Muscle Car มาผสมผสานกับความอเนกประสงค์ของรถกระบะ กลายเป็นผลงานที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง วันนี้เราจะไปดูกันให้ละเอียดทั้งดีไซน์ภายนอกภายในห้องเครื่องสมรรถนะและราคากันครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย สองพันยี่สิบหก Ford Mustang Pickup ดึงดูดสายตาทันทีตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามีเอกลักษณ์ของ Mustang อย่างชัดเจน ดุดันต่ำและทรงพลังฝากระโปรงหน้าโค้งมนพร้อมช่องระบายอากาศแบบสปอร์ต มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เฉียงไปด้านข้างให้ความรู้สึกกว้างและแข็งแรง สัญลักษณ์ม้าป่าตรงกลางกระจังหน้ายังคงอยู่ แต่ดีไซน์กระจังหน้าได้รับการปรับให้สูงและเป็นทรงเหลี่ยมมากขึ้น เพื่อให้เข้ากับตัวถังรถกระบะที่สูงกว่าเดิม เส้นสายด้านข้างของตัวรถยังคงความเป็นกล้ามเนื้อ หนาแน่นและเต็มไปด้วยพลังแม้รถจะหยุดอยู่กับที่ก็ยังดูเหมือนกำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ด้านท้ายมีการออกแบบกระบะท้ายให้ขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ซึ่งช่วยลดน้ำหนักโดยรวมได้อย่างดี ไฟท้ายสามแถบอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mustang ถูกติดตั้งบนฝากระบะท้ายที่หนาและแข็งแรงขึ้น พร้อมโลโก้ Mustang แบบนูนเด่นด้านล่างเป็น diffuser พร้อมท่อไอเสียคู่ เพิ่มอารมณ์สปอร์ตเต็มขั้นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วกับยางสมรรถนะสูงทำให้ Mustang Pickup ดูพร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกทางถนน มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างฟอร์ดออกแบบภายในได้อย่างยอดเยี่ยมผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ตอย่างลงตัว พื้นที่คนขับให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถสปอร์ตเต็มขั้น พวงมาลัยแบบท้ายตัดหุ้มหนังจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ และหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบห้าจุดห้า นิ้วที่ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำทางไปจนถึงการตั้งค่ารถ วัสดุภายในเป็นแบบสัมผัสนุ่มพร้อมตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพิ่มความเท่และพรีเมียม เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบ bucket ให้การโอบกระชับขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง แต่ยังคงความสบายในการเดินทางไกล หนังหุ้มเบาะเป็นแบบคุณภาพสูงเย็บด้วยด้ายสีตัดเพิ่มความหรูหรา เบาะหลังมีพื้นที่มากกว่าที่คาด สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อย่างสะดวกฟอร์ดยังจัดเต็มด้วยระบบชาร์จไร้สาย ไฟ ambient ปรับสีได้และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang and Olufsen จำนวน สิบสอง ลำโพงให้เสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว ในส่วนของเทคโนโลยี Ford ใส่ระบบ Sync ห้า รุ่นใหม่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบเต็มรูปแบบ มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ได้อัตโนมัติระบบช่วยขับขี่ก็ครบครันไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบขับขี่อัตโนมัติ Blue Cruise ของ Ford ที่ให้คุณขับแบบไม่ต้องจับพวงมาลัยในบางเส้นทาง มาถึงหัวใจสำคัญของ Mustang Pickup เครื่องยนต์ Ford มีให้เลือก สอง รุ่นเริ่มจากรุ่นพื้นฐานเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตร EcoBoost วี หก ให้กำลังราว สามร้อยสามสิบห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปและการบรรทุกเบาๆ ส่วนรุ่น จี ที จะมาพร้อมขุมพลัง ห้าจุดศูนย์ ลิตร Coyote วี แปด ให้แรงม้าสูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาไม่ถึง สี่จุดห้า วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะ มีข่าวลือว่า Ford อาจพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วนในอนาคต โดยใช้พื้นฐานจาก Mustang Mach-E แต่สำหรับตอนนี้รุ่น วี แปด ยังคงให้สมดุลระหว่างพลังและความเร้าใจได้ดีที่สุด ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive ที่ปรับระดับความหนืดอัตโนมัติตามโหมดขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองหรือเส้นทางโค้งเขา Mustang Pickup ก็ให้ความมั่นใจและเกาะถนนดีเยี่ยม เสียงท่อไอเสียยังคงเอกลักษณ์ของ Mustang อย่างแท้จริง ดุดันหนักแน่นและเร้าใจวิศวกรของ Ford ตั้งใจรักษาเสียงคำรามนี้ไว้แม้จะเปลี่ยนโครงสร้างตัวถังใหม่ ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองไวการควบคุมแม่นยำให้ความรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ตมากกว่ารถกระบะ ในส่วนของราคา Ford ตั้งใจวาง Mustang Pickup ให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้ทั้งในตลาดรถสมรรถนะสูงและรถอเนกประสงค์ รุ่นพื้นฐาน EcoBoost คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่น จี ที วี แปด จะอยู่ที่ราว ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ และถ้าจัดเต็มออปชั่นครบทุกอย่าง ราคาสูงสุดอาจแตะถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ สมรรถนะระดับรถสปอร์ตเทคโนโลยีทันสมัยและความอเนกประสงค์ในหนึ่งเดียว ถือว่าคุ้มค่ามาก สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Ford Mustang Pickup คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลัง ความสวยงามและการใช้งานจริงมันคือรถที่สามารถให้ความเร้าใจแบบ Mustang ขณะเดียวกันก็พร้อมลุยทุกภารกิจในชีวิตประจำวัน Ford ได้สร้างยานยนต์ที่กล้าท้าทายกรอบเดิมของทั้งรถกระบะและรถสปอร์ต และผลลัพธ์ที่ได้คือรถที่ทั้งน่าตื่นเต้นและมีเอกลักษณ์สุดๆ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Mustang Pickup รุ่นนี้ มันคืออนาคตของรถกระบะสมรรถนะสูง หรือเป็นเพียงการทดลองที่บ้าบิ่นของ Ford คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า